Cleared, Giggs with a shot. Sheringham! Alberto Gilardino does it. Milan.
การแข่งขันฟุตบอลลีกยุโรป เป้าหมายของแต่ละทีมนอกจากจะต้องการคว้าแชมป์ในประเทศให้ได้แล้ว พวกเขายังต้องการไปเล่นในเวทีใหญ่ ซึ่งนอกจากจะมีเงินก้อนโตให้กอบโกยแล้ว การเป็นสุดยอดแห่งยุโรปก็คือสิ่งที่ทุกทีมปรารถนา สกู๊ปพิเศษ Thai score วันนี้จะพาท่านไปพบกับสุดยอดทีมแห่งยุโรป ทีมใดจัดอยู่ในอันดับไหนเราไปดูกัน อันดับที่สิบ แอตเลติโกมาดริด ทีมตราหมีมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยประสบความสำเร็จถึงการเป็นแชมป์ของยุโรป แต่ในฟุตบอลรายการอื่นๆ ก็ถือว่าเป็นขาประจำที่มาเยี่ยมเยือนบ่อยครั้งมาก ความใกล้เคียงที่สุดของพวกเขาก็คือการเป็นรองแชมป์ยุโรป สาม ครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก นับตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็น Europa League ทีมตราหมีผงาดคว้าแชมป์ได้ถึง สาม สมัยรวมถึงยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีก สาม ครั้ง และเคยผ่านการคว้าแชมป์ลาลิก้ามาแล้วถึง สิบ สมัย อันดับที่ เก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมปีศาจแดงมีอายุถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปี พวกเขาคือมหาอำนาจของอังกฤษตัวจริง ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เป็นต้นมา แต่หากมองถึงผลงานโดยรวมในระดับยุโรป ทีมปีศาจแดงยังเป็นรองอีกหลายๆทีมอยู่พอสมควร พวกเขาเคยเป็นแชมป์ยุโรปมาแล้ว สาม สมัยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และปี สองพันแปด และเป็นทีมจากอังกฤษทีมแรกที่ครองแชมป์ยุโรป โดยมีแชมป์ยูโรป้าลีก คัพวินเนอร์คัพ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ มาครองได้อีกอย่างละครั้ง และแม้ว่าพวกเขายังจะต้องสะสมบารมีในยุโรปเพิ่มเติม แต่ในประเทศแมนยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมที่ครองแชมป์ลีกสูงสุดถึง ยี่สิบ สมัย รวมถึงเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพอีก สิบสอง สมัย ถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้กัน อันดับที่ แปด อินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานก่อตั้งมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปี เป็นแชมป์ยุโรปมาแล้ว สาม ครั้ง คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันสิบ และเป็นแชมป์ยูฟ่าคัพอีก สาม ครั้ง นอกจากนั้นก็วนเวียนเป็นขาประจำในการเข้าร่วมถ้วยใหญ่ของยุโรปเป็นประจำ เพราะมีดีกรีเป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาถึง สิบแปด สมัย ซึ่งทีมงูใหญ่ในแต่ละยุคก็มีดาวดังระดับโลกอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรนัลโด คริสเตียน วิเอรี่ จูเซเป้ แบโกมี คาร์ลไฮรูเมนิเก้ อันเดรส เบรเม่ โลธา มาเทอุส เยอร์เกน คลินส์มัน พวกเขาเหล่านี้ล้วนแต่เป็นขุนพลของทีมงูใหญ่มาแล้วทั้งสิ้นและปัจจุบันก็กำลังทวงความยิ่งใหญ่ให้กลับคืนมา ภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอ คอนเต้ อันดับที่ เจ็ด อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ถือเป็นมหาอำนาจลูกหนังจากฮอลแลนด์นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พวกเขาคือหนึ่งในทีมที่ผลิตดาราลูกหนังออกมาประดับวงการอย่างต่อเนื่อง ตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ก่อตั้งสโมสรมา อาแจ็กซ์ได้แชมป์ยุโรปมา สี่ สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีเพียงไม่กี่ทีมเท่านั้นที่สามารถคว้าแชมป์ได้ถึง สาม สมัยติดต่อกัน แต่พวกเขาก็ทำให้เห็นแล้ว เพราะเป็นช่วงรุ่งโรจน์ของโยฮันครัฟ นักเตะเทวดา นอกจากความสุดยอดในเวทียุโรปแล้ว ผลงานในลีกบ้านเกิดพวกเขาก็ครองแชมป์มาแล้วถึง สามสิบสี่ ครั้ง และยังเป็นทีมที่มีดาวรุ่งขึ้นมาเล่นอย่างต่อเนื่อง จากการที่อะคาเดมี่ของพวกเขาได้รับการยอมรับว่าอยู่ในลำดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว อันดับที่ หก ยูเวนตุส มหาอำนาจลูกหนังอิตาลีก่อตั้งมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี เป็นแชมป์คันโชเซเรียอามาแล้ว สามสิบห้า สมัย แต่การเป็นแชมป์ยุโรปของพวกเขาเคยสัมผัสมาเพียงแค่ สอง ครั้งคือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่ถ้าพูดถึงการเข้าชิงชนะเลิศ พวกเขาเข้าไปชิงได้บ่อยครั้งมาก แต่ก็ต้องจบโดยการเป็นพระรองซะเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม ทีมม้าลายไม่เคยขาดแคลนดาราระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นมิเชล พลาตินี ซิเนดิน ซีดาน หรือคริสเตียโน โรนัลโด แม้ว่าจะเป็นนักเตะระดับโลก ยังไงก็ต้องแวะมาเยี่ยมเยือนด้วยการสวมเสื้อลายขาวดำของยูเวนตุสกันสักครั้งหนึ่ง อันดับที่ ห้า ลิเวอร์พูล ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีแล้ว และถือเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในเวทียุโรปสูงที่สุดของอังกฤษ คว้าแชมป์มาแล้วถึง หก สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ปี สองพันห้า และปี สองพันสิบเก้า รวมถึงได้แชมป์ยูฟ่าคัพอีก สาม สมัย และแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีก สี่ สมัย แถมยังเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอีก สิบแปด สมัย ดีกรีของพวกเขาไม่ธรรมดา และมักจะถูกโฉลกกับการเล่นในยุโรป แต่พวกเขาก็ขาดช่วงจากการเล่นฟุตบอลยุโรปไปถึง ห้า ปี จากการโดนแบนเนื่องจากโศกนาฏกรรมที่เฮเซลสเตเดียม มิฉะนั้นอันดับพวกเขาอาจจะอยู่สูงกว่านี้ก็เป็นได้ อันดับที่สี่ เอซีมิลาน มีอายุยืนยาวมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี และเป็นแชมป์ถ้วยใหญ่ของยุโรปมาถึง เจ็ด สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สองพันสาม และ ส องพันเจ็ด มากที่สุดในบรรดาทีมจากอิตาลี และยังเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพอีก ห้า สมัย คัพวินเนอร์คัพ สอง สมัย และเป็นแชมป์กันโชเซเรียอาอีก สิบแปด สมัย ปัจจุบันทีมปีศาจแดงดำอยู่ในช่วงขาลง หลังจากที่หมดยุคของซิลวิโอ เบลุสโคนี แต่ผลงานในอดีตของพวกเขาก็เพียงพอที่จะทำให้ยืนอยู่ในระดับแนวหน้าของทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุโรปทีมหนึ่งเลยทีเดียว อันดับที่สาม บาเยิร์นมิวนิก มหาอำนาจในวงการฟุตบอลเยอรมันตัวจริง ประวัติศาสตร์สโมสรอยู่มายาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คว้าแชมป์ยุโรปมาแล้ว ห้า สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก สองพันเอ็ด และ สองพันสิบสาม แต่พวกเขาได้เข้าชิงมาแล้วถึง สิบสอง ครั้ง รวมถึงการเข้าสู่รอบตัดเชือก และแพ้ไปถึง สิบสี่ ครั้ง เรียกได้ว่าวนเวียนอยู่ในรอบรองชนะเลิศมาโดยตลอด จึงเพียงพอที่จะทำให้มีผลงานแซงมิลานขึ้นไปนั่งแท่นเป็นเบอร์สามได้สำเร็จ และยังเป็นทีมที่ได้แชมป์บุนเดสลีกามาแล้วถึง ยี่สิบเก้า สมัย ซึ่งอยู่ในอันดับที่สูงที่สุดของวงการฟุตบอลเยอรมัน และยังไม่มีทีท่าว่าจะผ่อนจากการเป็นสุดยอดลูกหนังเมืองเบียร์ได้เลย อันดับที่สอง บาร์เซโลนา มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเช่นเดียวกัน เต็มเปี่ยมไปด้วยนักเตะระดับโลกในทุกยุค หากนับความสำเร็จในประเทศอย่างเดียว พวกเขาซิลแชมป์ลาลิก้าไปแล้วถึง ยี่สิบหก สมัย โคปาเดเรย์ สามสิบ ครั้ง และเพียงพอต่อการเข้าเป็นขาประจำในฟุตบอลยุโรป แม้ว่าจะเคยซิลแชมป์ยุโรปเพียงแค่ ห้า ครั้งเท่านั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปี สองพันหก ปี สองพันเก้า ปี สองพันสิบเอ็ด และปี สองพันสิบห้า แต่การเป็นแชมป์คัพวินเนอร์คัพ ห้า ครั้ง และยูฟ่าคัพอีก สี่ ครั้ง แต่ก็ถือได้ว่าพวกเขามีดีกรีแชมป์ยุโรปต่อเนื่อง รวมทั้งยังเป็นแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีก ห้า ครั้ง เรียกได้ว่าถ้วยแชมป์เต็มคลังของสโมสรเลยทีเดียว และอันดับที่หนึ่งก็คือ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ด้วยผลงานที่บ่งบอกถึงความสุดยอด เพราะตลอด หนึ่งร้อยสิบแปด ปีที่ก่อตั้งสโมสร พวกเขาได้แชมป์ถึง สิบสาม สมัย และยังไม่มีทีมใดเฉียดเข้าใกล้ได้เลย นอกจากนั้นยังเป็นทีมเดียวที่ครองแชมป์ยุโรปได้ สาม สมัยติดต่อกัน นับตั้งแต่เปลี่ยนยุคมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และเคยครองเจ้ายุโรปมาแล้วถึง ห้า สมัยติดต่อกัน ปัจจุบันเรอัลมาดริดยังคงเปี่ยมไปด้วยดาวดังระดับโลกอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นทีมที่ครองแชมป์ลาลีกามากที่สุดถึง สามสิบสาม ครั้ง เรียกได้ว่าเป็นราชาทั้งในสเปนและยุโรปเลยทีเดียว